นี่ครับซุปเปอร์ไซย่าสี่หา เย้เค ตอนนี้แหละเอาจริงแล้วนะแล้วกันแล้วกันไม่ตายเสร็จฉันละ เอาละนี่ไง โย่ มัดมังกรโอ้โหยัดเคเอฟเฟกต์โคตรสวย อือหือ เรียบร้อยเย้เค เอาละ เอาไปเต็มซะเอาไปตายใหม่ของฉันไปต้นชายอักทาก โดนเต็มเต็ม วู้ เอาละ ฟิวชั่นกันเถอะคาคารับ นายนี่เจ๋งที่สุด vegeta เอาละฟิวชั่นห้า ฉันจะจัดการแกเองโอ้โหเท่สุดยอดระเบิดโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยฉันส่งแกไปปรโลกเดี๋ยวนี้แหละ พลังคลื่นเต่า Ultra Big Bang เท่านี้ก็จบสักที เรียบร้อย สวัสดีน้องๆซัดทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะไม่มารีวิวตัวละครตัวเดียวนะครับผมจะมารีวิวทีมซุปเปอร์ไซย่าสี่จากดราก้อนบอล จี ที นั่นเองนะครับผมเป็นหนึ่งภาคที่หลายคนชื่นชอบเลยสำหรับดราก้อนบอล จี ที แต่ตอนนี้ดราก้อนบอล จี ที ไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลักดราก้อนบอลแล้วนะครับก็ถือว่าดูเอาสนุกนะครับสำหรับภาคนี้เอาละแต่ในเกมนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่สามตัวนะครับที่เป็นแก๊งซุปเปอร์ไซย่าสี่นะครับนั่นคือ goku vegeta แล้วก็ gogeta นั่นเองนะครับผมก็จะมารีวิวสามตัวละครนี้เลยนะครับเอาละไปที่ เจ้ายุทธภพกันก่อนเลยนะครับผมไป ไปเล่นกับคนนะฮะ แค่มารีวิวตัวละครเท่านั้น โอเค เจ้ายุทธภพในปรโลกครับโอเคด่านนี้นะครับไป เอาล่ะมาเริ่มจากตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยครับ goku จากภาค จี ที นั่นเองนะครับโดยที่ goku ร่างนี้นะครับมันก็จะมีร่างปกติร่างซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าสามแล้วก็ซุปเปอร์ไซย่าสี่นะครับเอาละเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป เจ้ายุทธภพ โอ้ เซลร่างแรกฮะ
死んでなお血気盛んな奴らめ。
เจ้าพวกยิงตายยากยิ่งบ้าเลือดเอ้ย
おい、そろそろ始めるぞ。
เริ่มกันได้แล้วล่ะ มาครับ
ちっと痛い目に遭わねえとかんねえようだな。
ถ้าไม่เจ็บตัวสักนิดก็คงไม่มีวันเข้าใจสินะ <laughs> ขอทดสอบหน่อยสิว่าพลังของข้าในตอนนี้มีแค่ไหน
今の私の力がどれほどのものか試させてもら
จัดมาที่เซลมานี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมอืมอืมเฮียว้าไปอืมโอเค
今回は何の記念だったかな。やるぞ。
เฮียตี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 อืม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 เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่หลบได้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่ไงเออเอาละหลังขึ้นเตา
おお、
เฮีย
いい感じじゃないか。
โดนป่ะไม่โดนโอเค เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงตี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 อืม เฮ้ยอุ้ยนี่ไงแผลรี่ครับ
うーん、
เออหมัดมังกรเหรอโอเค
結構苦戦してるの。どうなることやら。
ราก้อนฟิตพุ่งเข้าไป อุ้ยโอ้โหหลบได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ นี่เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเอ๊ เอาละเราต้องหมัดมังกรให้ได้โดนหรือเปล่าไม่รู้โอ้สุดๆแล้วโดนครับนี่ไง ดีละ หมัดมังกรโอ้โหยัดแค่โคตรเท่ เออเอาละเราต้องปิดด้วยท่าใหญ่นะครับ เอาละ ทุกคนในจักรวาลแบ่งพลังให้ฉันด้วยเถิด อ่า
最初から本気を出さんかい。
ไม่โดนเลยบ้าเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เออ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เย้
そろそろ吸収させてもらおう。
เฮ้ยอะไร รวมร่างเหรอเออไม่ใช่รวมร่างเออแปลงร่างฮะ หืมดูดสิบเจ็ดเข้าไปละ โอ้โหเสียร่างสอง
あの世の方が変身しやすかな。
ขนาดไหนกันเชียวมาพุ่งเข้าไปเฮ้ยย่าไป โอเคทุกคนในจักรวาล แบ่งพลังให้ฉันด้วยเถิด ย่า โดนเต็มๆครับโอ้โห
大丈夫かな。
เย้เค
おめえ、
ถ้านายไปฝึกวิชาต้องแกร่งขึ้นกว่านี้อีกแน่ๆ
修行したらもっと強くなるぞ。
โอเควู้ใช้ได้ใช้ได้นะครับสำหรับตัวละคร goku ในภาค จี ที โอเคไปที่แมตช์ต่อไปกันเลยครับ รอบรองชนะเลิศต่อไปก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่านะโอเค
おお、
โอ้
なかなかの実力者が揃ったの。
ผู้มา ฝีมือมาเจอกันอีกแล้วนะ
面白くなってきたぜ。
โอเค
ほら、体ちっこくなっちまったけんど、
ตัวเล็กลงก็จริงแต่ข้างในยังสุดยอดอยู่นะ
髪はすんげえぞ。
ฟรีเซอร์ร่างสามฮะ
相当の自信がおありのよう。
ดูท่าจะมั่นใจในตัวเองมากเลยนะ ใช่แล้วนี่ไงเฮ้ยไอ้บ้าไม่โดน
今回は何の記念だったかな。
มาอ๋ออุ้ยอุ้ย อือหือเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
まあいい。
เฮ้ยอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่ห้วยเฮ้ย โอ้ยโดนตีด้านหลังแกโอ้โหโอ้โห ว่าเฮ้ยเฮ้ย มันหนักไปละมันหนักเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วมาดิ เอาคืนบ้างอืมโอเคซุปเปอร์ไซย่าครับ โอเค เริ่มกันได้แล้ว เอาละโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือโอ้ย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 นี่ไง อ้า
うーん、
เฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
結構苦戦してるの。
มาขังขึ้นเตาซุปเปอร์
どうなることやら。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อื อืม
いい感じじゃないか。
เฮ้ยแค่เดี๋ยวก่อน คุณพลังต่อเนื่องเหรอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ไงโอ้โหย
うまく防げたな。
นี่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 อืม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 ว้าไปอืมเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้บ้าให้กดผิดแกโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมเฮ้ย เฮียบุกกันไปเฮ้ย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 
最初から本気を出さんかい。
เฮ้ย อ๋อ เอาเป็นไรไปแล้วเนี่ย
大丈夫かな。こんなもの。
เรียบร้อย
見た目で判断して
อย่ามาดูถูก คนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอกเราต้องตบอย่างนี้นี่แหละ
舐めてっからこうなんだぞ。
<laughs> แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว โอเค อ่ะไปต่อมาต่อไปกันเลยครับผม เอาล่ะต่อไปก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นสามนะฮะ เอ
注目注目。
ทุกคนฟังนี้จากนี้จะเป็นการตัดสินแล้ว
今からあの世のナンバーワンが決まるぞ。
เออ
ほら、体ちっこくなっちまったけんど
ตัวเล็กก็จริงแต่ข้างในยังสุดยอดอยู่นะ
中身はすんげえぞ。
เอ๊ะ อืม ตัวรู้พิเศษกินอิริคุม เอาชีวิตแกแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไรโอ้นี่นี่นี่ปัดเลยปัดเลย
今回は何の記念だったかな。
มานี่ อืมนี่นี่นี่เออเฮ้ย
まあいいか、
เดี๋ยวกันนี่ไง
やるぞ。
อืมได้ไปอืมเออโอเคเออหมัดมังกร
完全に怒ったぞ。
โอ้โหสุดๆแล้วโอ้ยไม่งบอกได้เอ้ยเฮ้ย
さすがじゃ。
นี่ไง เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวกันอือเฮ้ยนี่ โอ้ย อ่ะติ๊ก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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออเลยแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าสามครับ
うーん、結構苦戦してるの。
เอ อ
どうなることやら。
นี่ หล่อเท่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอ้ยนี่นี่ปัดเลยปัดเลยนี่พุ่งเอาไว้นี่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 อืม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 ว้าไปอืมเฮ้ เฮียเอาละอ่า สุดๆไปเลยพุ่งกันไปมาได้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 
最初から本気を出さんかい。
ได้เฮ้ยอือ เฮ้ยมา เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
オラがやんなきゃ誰がやる。
ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะทำเล่า อะไรบัฟอะไรนี่ไง
大丈夫かな。
เอ อ ปัดมังกรโอ้โหพลังขึ้นเตาเย้เค โอเคข้างล่าง นี่ครับซุปเปอร์ไซย่าสี่ฮ่า เย้เค
から本番だ。
ตอนนี้แหละเอาจริงแล้วนะ อ่า เฮ้ยนี่ไงมาปุ๊บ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  ติ๊กติ๊กติ๊กนี่จะตายอยู่แล้วเนี่ยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอือหือ เฮ้ยไปก่อนนะ วันนี้อยากปิดสวยฮะทุกคนโอ้ยเดี๋ยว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 นี่บล็อกได้บล็อกได้เออเฮีย
おめえもここまでだ。
โอเคพุ่งเข้าไปเฮ้ยโอ้ยโอ้ย อืมอืม ไปก่อนไปก่อนไม่ตายเสร็จฉันละ เอาละนี่ไง โย่ มัดมังกรโอ้โหยัดแค่เอฟเฟกต์โคตรสวย อือหือ เรียบร้อยเย้เค วู้
やりすぎ
เกินไปแล้วนะ ทำชั่วเกินไปละ
悪さが過ぎたな。
โอ้อย่างเท่เลยซุปเปอร์ไซย่าสี่ โอเค
はいはい。
โอเคทีมผมก็จะมีประมาณนี้ครับก็มี vegeta ซูเปอร์ไซย่าสี่ goku ซูเปอร์ไซย่าสี่แล้วก็มี gogeta กับ vegito blue แล้วก็ gogeta ซูเปอร์ไซย่าสี่นะครับโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป คุณเจ้ายุทธภพเจอกับโกเทนครูดเหรอโอเค
さあ、
เอาละครับคู่ต่อสู้คู่แรกที่จะต้องตามจริงใจในสองคนนี้แน่
記念すべき最初の対戦カードはこちら。
เอ๊
そんな格好しても
ถึงจะแต่งตัวอย่างนั้นก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราหรอก
あまり調子に乗っていると痛い目に遭うぞ。
ถ้าเลยนะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอก <laughs> โอเคนี่ไงติ๊ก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 อืมมานี่ไงติ๊ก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 ย่านี่ไงอืมอืมมาไปอืมโอเค ย่าโอเคเอาละไปต้นแฟลต อืมวู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกันเดี๋ยวกันนี่ไงโอ้โหเดี๋ยวกัน อะไรวะเนี่ยโอ้ย เต็มเต็มเลย โอ้ย ไปกันไปกันเฮ้อ เอาละพุ่งกันไปไอ้บ้าเฮ้ยไอ้ไง อืมอืม เยอะไอ้ยะติ๊ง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 ค่ะโอเค เอาเลยนะ โดนครับนี่ไงเยอะไอ้ ที่ไป ตอนนี้ก็จบกันได้แล้ว เอาละเฮ้อต่อไปก็ท่าไม้ตายครับ เยอะ พุ่งไปนี่เยอะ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 เอาละ เอาไปเต็มซะเอาไม้ตายใหม่ของฉันไปต้นชายอักทาก ตอนเต็มเต็มวู้ เองก็ไม่ได้อะไรยำยำเหมือนกันหรอก
遊んでやる。
อะไรอะทาเลสเหรอโอเค เออโอเค
おお、かくれんぼか。
เปลี่ยนเป็น goku ซุปเปอร์ไซย่าสี่ครับมาดิ เออ มาพลังคลื่นเต่าสิบเท่าโดนเต็มเต็มเอ
ゆう
อเอ้ช้าก่อนครับช้าก่อนช้าก่อนโอเค อืมติ๊ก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 อ่าบล็อกเหรอ นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เฮ้ยนี่ไงโอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาไงเนี่ยเฮ้ยอืมเออ
逃がすかよ。
ไปไปดีหรอกน้า เฮ้ยหลบกันหลบกันเฮ้ยโอ้โหยัดแค่เออ โอเคลงกันไปนี่โอ้ย มาโดนหรือเปล่าโดนครับมาดิ เฮ้ยเจ้า ถอยไป อืม อ๋อช้าไปช้าไปช้าไป อ้าวพุ่งกันไปเฮ้ย เอาเปลี่ยนตัวเหรอโอเคเปลี่ยนตัวก็ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าไม่โดนเลยเอ้าติดติดฟุตบาทเดี๋ยวนะนะ ไม่ติดฟุตบาทเฉย เฮ้ย บ้าเฮ้ย เอ้ยเฮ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 ้ย อืม เฮ้ย นี่ไง อืม นี่ไงเออ เออเออเก็บแกผ่านในห้าวิโอ้เป็นการบัฟแบบเนี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเป็นตัวอีกแล้วโอ้ยอูบูครับอูบูอูบูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืม นี่ไง เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โอเคเปลี่ยนเป็น vegeta ครับ ทีนี้แล้วก็ เป็นร่างได้เปล่า อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวกันนะฮะรอก่อน รอสักครู่หนึ่ง เพราะว่าเราจะได้เห็นร่างฟิวชั่นของตัวละครโปรดของผมอืม เออ เอาที่ไปกินซะ อะไร อะไร <laughs> อุบุ เอ้ยเฮียนี่ไง ตอนนี้ก็จบกันสักที เออเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหย goku เลยระยะสามครับอ่าจะมาสู้กับร่างสี่ได้ยังไงโอ้ยอือหือ โอ้ยโอ้โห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  เดี๋ยวก่อนนะโอ้ละ ฟิวชั่นกันเถอะอาครับ นายนี่เจ๋งที่สุด vegeta โอ้ละฟิวชั่นห้า ฉันจะจัดการแกเองโอ้โหเท่สุดยอดระเบิดวู้ฮู้ฮู้อ่าบิ๊กแบงคาเมครับเออ
ฉันจะจัดการแกเอง
มี Ultimate Impact ด้วยเดี๋ยวกันนะพุ่งเข้าไปอู้เดี๋ยวเดี๋ยวอืมนี่ไงอะไรแล้วนี่นี่นี่โอ้โหหมัดโคตรรัวหมัดโคตรรัวหมัดรัวไปไหน อ่า วู้เฮ้ยเอาจริงสักหน่อยละกัน Impact ไอ้บ้าให้ไม่โดนเลย
เอาจริงซะหน่อยละกัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออเฮ้ยพุ่งเข้าไปครับนี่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  โอ้ยเดี๋ยว นี่ไงเอาจริงสักหน่อยละกันเอาจริงสักหน่อย
เอาจริงซะหน่อยละกัน
นี่ เอาละยืดยาชมัด
ยืดยอด
เอ๊ะ ต่อไปครับเออพลังขึ้นเต่า บิ๊กบัง เออช้าไปครับ เอ๊ะ อะไรเนี่ยแค่รู้ชนะหลังจากนี้ละโอ้ยดีนะไม่โดดนี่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 หมัดรัวมากอะ gogeta ร่างสี่สุดยอดสุดยอด เออ ยีบิเบรกแล้วละกันไอ้ทาเลสมานี่เลยนี่โอ้ยโอ้โห นี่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  ยัดแค่ อ่านี่ไม่ได้เต่าใช่ไหมโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
ฉันส่งแกไปปรโลกเดี๋ยวนี้ละ พลังขึ้นเต่า Ultra Big Bang เท่านี้ก็จบสักที
เรียบร้อย ต่อไปอ๋ออุบุครับมาชาร์จก่อนชาร์จก่อนเออโอ้ยโอ้ย นี่ไงนี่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 อืม เออ
ฉันจะจัดการแกเอง
เอาเอาเถอะ เอาละ
ฉันจะส่งแกไปปรโลกเดี๋ยวนี้ละ พลังขึ้นเต่า Ultra Big Bang เท่านี้ก็จบสักที
เออยอดจริงครับซุปเปอร์ไซย่าสี่ gogeta เฮ้ยนี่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  นี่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  เอ้ยนี่นี่นี่เออ อ่า อะไรวะเนี่ย สู้เลยบิ๊กแบงไปซะ เออ อันนี้เป็นอิมแพค
เอาจริงสักหน่อยละกัน
ยืดยอดมัด เรียบร้อย
นี่คือร่างฟิวชั่นที่สุดยอดที่สุดยังไงล่ะ
โอเคเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับทีมซุปเปอร์ไซย่าสี่นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักรบแซ่บทั้งหลายบ๊ายบายจ้า